วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวปวันรัตน์ ทังสุพานิชและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการประกอบธุรกิจจำหน่ายอุปกรณ์โรงสีข้าว ซึ่งปิดกิจการแล้ว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางมาลีตั้งศิลป์ประธานกรรมการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซา และประธานกรรมการมูลนิธิตั้งสินอุปถัมภ์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร รองศาสตราจารย์ศิริเดชสุชีวะ ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย นำคณะผู้บริหารสภาคณบดี ประธานสภาคณบดีเกียรติยศ และผู้ได้รับรางวัลดีเด่นแห่งชาติ ทางครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ และโล่เกียรติคุณ ในโอกาสนี้ รองศาสตราจารย์ศิริเดชสุชีวะ ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของมูลนิธิราชสุดา ซึ่งมีระเบียบวาระแจ้งเพื่อทราบ ได้แก่ รายงานความก้าวหน้างานวิจัย เรื่องคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงการจัดโครงการเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อคนพิการ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การรายงานผลการดำเนินงานของวิทยาลัยราชสุดา และการเงินของมูลนิธิราชสุดา นอกจากนี้ยังมีการรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาเช่น ทุนสนับสนุนการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาหูหนวกศึกษา และระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นต้น มูลนิธิราชสุดาจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อสนับสนุนการศึกษาและการวิจัยในเรื่องของคนพิการทางกาย ให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ปัจจุบันมูลนิธิได้สนับสนุนการศึกษาในคนปกติที่มีความประสงค์จะทำงานบริการคนพิการเช่น ผู้บริหารงานเกี่ยวกับคนพิการ ครูการศึกษาพิเศษ นักวิชาการงานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ รวมไปถึงการให้บริการที่หลากหลายแก่คนพิการ เช่น การให้บริการคำปรึกษา แนะแนวงานบริการล่ามภาษามือ ในอนาคตจะขยายการช่วยเหลือออกไปสู่คนพิการประเภทอื่นๆ เช่น คนพิการทางพฤติกรรม คนพิการทางการเรียนรู้ และคนพิการทางปัญญาอ่อน รวมถึงการมีความพิการซ้ำซ้อนอีกด้วย